สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะในวันนี้เราไปก็จะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 นั่นเองแบบนี้เนี่ยก็เป็นแบบที่ตาไพเนี่ยเล่นบ่อยมากๆกันนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครเบื่อหรือเปล่าแต่โดยปกติแล้วเนี่ยแบบนี้ก็เป็นแบบที่ทุกคนเนี่ยชอบให้ไพเล่นกันเนาะโอเคทุกคนมาเกมแรกมาถึงตาไพได้เป็น sheriff เลยดูซิว่าตาไพจะฆ่าฆาตกรได้หรือเปล่า โอเคแต่ว่าเป็นด่าน hotel นะซึ่งตาไพก็ระแวงอยู่พอสมควรว่าแบบฆาตกรจะแบบ มาฆ่าเป็นคนแรกหรือเปล่า เป็น sheriff ก็ไม่ค่อยอยากตายเป็นคนแรกเท่าไหร่เนาะอยากยิง murderer ไง ดูก่อนว่าใครเป็นฆาตกรหรือว่าคนที่มันนิ่งๆอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยไม่จริงนะอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราก็ได้ หรือว่าเขาเอานินจามา เงียบๆแบบนี้ไม่แน่ใจนะพายไม่แน่ใจ รอก่อนทุกคนมารอก่อนว่าจะมีการฆ่ากันหรือเปล่าอันนี้คือมันก็สักพักนึงแล้วนะมันไม่มีใครฆ่ากันเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเมื่อไหร่จะฆ่ากันเนี่ย เริ่มรอนานแล้วเนี่ยตอนนี้คือเวลาก็ผ่านไปล่วงหน้านะ มีคนชมด้วยว่าพิกตี้เบคอน ถ้าไปใส่ตัวละครเบคอนใส่กระโปรงอ่ะแล้วคือแบบ Robux นี้รู้สึกก็เป็นกระโปรงที่ต้องเสีย Robux ประมาณ มันเป็นกระโปรง 3D เสีย Robux ประมาณ50 Robux ได้มั้งไม่แพงมาก ถูกๆเองแต่ว่าช่วงนี้คือแบบไม่ค่อยมีตังค์เติมเท่าไหร่ เศรษฐกิจแบบนี้ค่าครองชีพก็แพงน้ำมันก็แพง ก็ต้องประหยัดตังค์พ่อแม่ให้หนึ่งนะคะทุกคน จะผลาญเงินไม่ได้ กว่าจะได้มาแต่ละบาทนี่เมย์เคยเหนื่อยชิบหายเลย เฮ้ยถ้าไม่ฆ่ากันนี่5 วินาทีสุดท้ายถ้าไปจะยิงพีชีพนะจะไปจะยิงไอ้คนผมชมพูตรงนั้นอะ อันนี้มันฆ่ากันไง เกมจบแล้วต้องไปไม่ได้ยิงใครเลยเว้ยเดี๋ยวเรามาดูสีหน้าของคนที่เป็นฆาตกรกันเดี๋ยวไม่แน่ก็เป็นไอ้คนที่มันจุ่มกำแพงอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะโอ้โหมันไม่ยอมฆ่ากันอะทำไมวะเป็น murderer ทั้งทีคือแบบไม่ฆ่ากันหน่อยเหรอ อ้าวคนนี้จริงด้วย อุ๊ยเอ้า murderer เฉยเฮ้ยทำไมรอบนี้เราไวจังวะเพื่อปกติคือต้องเล่นหลายเกมถึงจะเป็น murderer แต่รอบนี้คือแบบเป็นไวมาก โอเคทุกคนมาต้องไปไม่รู้จะฆ่าคนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปขอ ไม่อยากฆ่าคนที่แบบเขาชมว่าชุดต้องไปสวยอะ เอ้า ยิงกันเอง เหลืออีเซคนนี้ ไม่โดนได้ไงวะ เอาแล้วมันไม่เอาปืนอะ เมื่อกี้คือแบบว่าผู้หญิงเมื่อกี้คือช่วยอภัยไว้นะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าเขาไม่บังนี่คือถ้าไปอาจจะตายก็ได้ เดี๋ยวคนนี้ โอ้โหจบอย่างไว รอบนี้ถ้าภัยได้เป็น innocent เพราะว่ารอบก่อนคือได้เป็น murderer ใช่ไหมจะดูเปอร์เซ็นต์ดี 3% โอ้โหใครที่เป็น murderer ไปแล้วรอบนึงก็ไม่มีสิทธิ์เป็นอีกแต่ว่าถ้าภัยก็เคยนะเป็น murderer 2 ครั้งซ้อน คนนั้นเป็น sheriff ในคนเสื้อฟ้า จับตาดูเขาเอาไว้เขาอาจจะโดนฆ่าเป็นคนแรกก็ได้แล้วก็ฉันก็จะไปเอาปืน <laughs> มันยิงอะไรวะนั่นน่ะคือมันยิงประหลาดนั้นมันนะแต่ไม่ โอ้ มีการฆ่ากันแล้วอุ้ยผู้หญิงนั้นเป็นเนาะ น่าจะเอานินจามาทุกคนแต่ไม่ได้ยินเสียง แล้วไปตายตรงนั้นแม่เว้ย ก็ชิบหายแล้วไปตายตรงนั้น ชิบหายแล้วไปเอาปืนพลือแล้วนั่นน่ะ กระโปรงมันบานต้องระวังนะ อุ้ย ปามีดแต่มันไม่รู้นะว่าเขาปามีดหรือเปล่า แล้วคือถ้าไปเกลียดมากคือแบบ sheriff แบบมันจะมักจะตายไปที่แย่ๆเว้ยมันไปตายในห้องอะคือแบบไปเกลียดมากเพราะว่าเราเอาปืนยากไง มันแคมป์ปืน <laughs> มันพยายามแคมป์มันพยายามแคมป์มันไม่อยากให้ใครได้ปืนเพราะมันกลัวตาย โอเคเพื่อนน่าจะเอาปืนแล้วนะ รอดูเพื่อนยิงค่ะทุกคน ยิงได้หรือเปล่า ไม่แน่ก็อย่าโดนมีดจ้วงหน้าซะก่อน จริงๆก็อยากเป็นคนไปเอาปืนมากกว่านะ อยากยิงอ่ะแต่ไม่เป็นไรได้จุกก็ยังดี ระวังตัวด้วยเพื่อน จริงๆก็ฆ่าไปหลายศพอยู่นะแต่ว่าทำไมเนี่ยไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ กระโปรงเราแม่งโคตรเด่นเลยอะ คือแบบถ้าไปแอบตรงไหนก็ไม่ได้นะเพราะแบบมันจะไม่มิด มาจากฝั่งนู้นแน่เลยนี่ไง โอ้โหเกือบโดน มีการติดประตูค่ะทุกคน <laughs> ก็สแปมจัมป์อยู่นะ โหเกมนี้คือ innocent ไม่ฝ่ายชนะนะ sheriff ไม่ได้ชนะ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว ถ้าเกมนี้ถ้าไฟไม่ได้แบบเป็นพวกแบบไม่ได้แบบเป็นพวกแบบเก็บปืนหรือว่าได้จุกนี้คือถ้าไฟขออนุญาตตัดออกแล้วกันนะเพราะว่าแบบ อยากให้คลิปแบบมันมีสาระแล้วก็แบบ ไม่ดูแบบไม่มีอะไรมันน่าเบื่ออะไรประมาณเนี้ย โอ้โหเต็มๆค่ะฆาตกรแล้วก็ sheriff แบบก็ตายแล้วด้วยนะ แต่ว่ามีคนไปเก็บปืนแล้ว sheriff แบบตายคนแรกเลยเว้ยโดยไอ้เจนี่แม่งฆ่า เฮ้ยมันหาคนอยู่ชั้นล่างว่ะมันกลัวโดนยิงอยู่นะ เพื่อน เพื่อน โอ้ยแกหลบอย่างนั้นไม่ได้หรอก เสามันเล็กกี่ตาย เหมือนกับครบแหลกๆยังไงไม่รู้นะว่าไหม ไงเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ว่ามันจะได้ยิงง่ายๆ แขนมันโผล่เพื่อน เกือบ เฮ้ยเพื่อนมันไม่นั่นวะ ปืนเกมนี้มันยิงยากนะพูดตรงๆคือมันเบี้ยวๆหน่อย โอ้ยเวลาจะหมดแล้วต้องไปขอเก็บเหรียญก่อนเก็บไม่ทันอ่ะ เหลือแค่1เหรียญเอง ฮะ เอาจริงดิคือเกมนี้คือถ้าไปมาถึงก็ไปก็ได้เป็น murderer เลยอันนี้ก็จะไปเปลี่ยนเซิร์ฟนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยคือแบบมาถึงก็ได้เป็นเลยวาดคืออะไรก่อน แป๊บนึง เอ้ามีดลอยไปเลย ขอคาดให้คิดแป๊บนี่ อุ้ยสแปมซ้ำสแปมซ้ำ <laughs> โอเคอีกคนนึงอยู่ตรงนี้ ไม่ฆ่าคนนะไปต้องระวังนะเนี่ย เอ้า มันยิงกันเอง เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ อุ้ยต้องระวังนะไอ้นี่อาจจะเป็น murderer ก็ได้เอ้ยนี่อาจจะเป็น sheriff ก็ได้ <laughs> ตลกเสียงข้าวเมื่อกี้ ฆาตกรเต็มหลังค่ะ ไทคิสเปนส์ อุ้ย เบคอนคนนี้เป็น sheriff เนาะต้องระวังต้องระวังอะไรล่ะ murderer โอ้โหและชัดเจนค่ะ spam jumper อีไทคิสอย่า spam jump เอ้า นั่นแล้วก็กำลังจะบอกว่าไทคิสอย่า spam jump สิมันก็ออกไปเลย ขายหน้า เป็นธรรมดาไทคิสหัวร้อนแล้วก็ต้องออกจากเกมเป็นธรรมดาอุ้ยผมทองเป็น ผมทองค่ะผมทอง รีบขึ้นไปก่อนเร็วเพื่อนมันฆ่าใครเป็นคนแรกวะทำไมไม่เห็นศพคนที่ฆ่าเป็นคนแรก อ๋อนี่ไงเพื่อนเห็นเขียวๆไหมเนี่ยมึงไม่เห็นได้ไงวะ เอ้า เอาเสื้อหลุดเลย <laughs> ฆ่ากันแล้วฆ่ากันแล้วใครอ่ะไอเดคอนคนนี้หรือเปล่าวะเห็นมันมาจากฝั่งที่มีเสียงฆ่า เฮ้ยน่าใช่ นั่นไง สัญชาตญาณภัยโอ้โหไอ้นี่แม่งตายคนแรกเลยอ่ะ คนนี้เป็น sheriff หรือเปล่าวะไม่ใช่ เฮ้ยระวังนะ ไทคิดอยู่ใน sink อะล้างหน้าล้างจานหรือเปล่าวะเออมันเป็นห้องครัวเว้ย คนนี้อาจจะเป็น sheriff หรือเปล่านะเฮ้ยถ้าเป็น sheriff นี่อย่ามายิงกูนะแม่งแต่งตัวแม่งโคตรเดือเลยเอ้า ฆาตกรออก โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต่อไปก็ขอจบลงเพียงนี้เนาะใครชื่นชอบเนี่ยช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เนาะสำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้แหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบนี้เนี่ยใครอยากให้เราไปเล่นอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะโอเคทุกคนคลิปนี้ต่อไปเพียงแค่นี้นะไปละบ๊ายบาย